วันนี้นะครับก็มาพบปะมาพูดคุยกับพี่น้องเหมือนเดิม ประเด็นหัวข้อในการพูดคุยนะครับก็คือสรุปว้าแดงเนี่ย เขารุกไทยหรือว่าไทยเนี่ยรุกพม่า ขณะนี้นะครับคนไทยก็ โคตรงงมึนตึ๊บเลยพี่น้องถามว่าลุงนนท์เนี่ยงงไหมงง ถามว่าทำไมจึงงงเพราะว่าในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานะครับทาง กองทัพบก ทาง เขาเรียกผู้บัญชาการทหารบกก็ออกมาพูดทางคุณภูมิธรรมเวชยชัย รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็ออกมาพูด ทางโฆษกของกองทัพบกท่านก็ ออกมาพูดฟังแล้วนะครับงงพี่น้องงงไปหมด นะครับทัวร์ก็ยังคง ลงทหารเหมือนเดิม นะครับหลายคนหลายท่านเนี่ย ในขณะที่ผมเข้ามาจัดรายการเนี่ยผมก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่า ทัวร์ก็ต้องลงอีกใช่ไหมตามระเบียบ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็มีปัญหาแต่ว่า ไม่ได้พูดถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นแต่พูดอ้อมๆเขาเรียกเลี่ยงบาลีพูดไปเรื่อย นะครับอันนั้นก็ว่ากันไป ทางผู้ใหญ่เขาก็อาจจะมีแง่คิดมุมมองอาจจะ มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องปกปิดให้เป็นความลับอยู่อันนี้ก็เข้าใจพี่น้องแต่ว่าการแถลงข่าวแต่ละครั้งเนี่ย ก็ต้องบอกพี่น้องตรงๆนะครับว่าคือมันไม่ถูกใจจอร์ดนะพี่น้องนึกออกไหมนะครับมันไม่ใช่นะครับ นักวิชาการหลายคนหลายท่านไม่ว่าจะเป็นที่ปรึกษา กรรมาธิการทหารสภาผู้แทนราษฎรอย่างเงี้ย นะครับท่านก็ออกมาพูดอยู่ว่า กองกำลังทหารของว้าแดงเนี่ยมันได้ลุกได้บุกเข้ามายังอาณาเขตของประเทศไทยบริเวณดอยหัวม้าแต่ว่าทางฝ่ายไทย ทางรัฐบาลไทยทางกองทัพไทยเนี่ยก็เลือกที่จะนิ่งเฉย นะครับ ในส่วนตัวของผมเนี่ยผมก็คิดว่าพวกท่านน่ะไม่ได้นิ่งหรอก มีการเคลื่อนกำลังอะไรขยับเราก็ไม่ว่ากันนะครับผมก็ไม่อยากจะนำออกมาพูดนำออกมากล่าวนำออกมาเล่า แต่ว่าอยากให้พูดให้ถูกใจจอร์จสักนิดนึง <laughs> ประมาณนี้นะครับไม่อยากให้พูดในลักษณะนี้ ถ้าพูดในลักษณะนี้มันเหมือนว่า พื้นที่บริเวณดอยหัวม้าเนี่ย มันเป็นพื้นที่ของเขา มันไม่ใช่พื้นที่ของไทยก็เลยงงว่าสรุปแล้วเนี่ย ว้าแดงเนี่ยมันได้บุกรุกเข้าไปยังอาณาเขตของประเทศไทยบริเวณดอยหัวม้าฐานหนองหลวงและพื้นที่ใกล้เคียงไหมหรือยังไงหรือว่าเราเนี่ยไปบุกไปลุกล้ำเข้าไปในแนวเขตเขา อยากให้พูดชัดๆแต่ว่านะครับท่านก็ไม่เลือกที่จะพูดนะครับผู้ใหญ่หลายคนหลายท่านก็ออกมานะครับการันตีออกมารับรองว่าในพื้นที่บริเวณตะเข็บชายแดนเนี่ยไม่ได้มีอะไร ไม่ได้มีข้อขัดแย้งใดๆเกิดขึ้น ถ้าสงสัยก็ไปถาม เขาเรียกว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ว่าอย่างนั้นนะครับก็งงๆเหมือนกันพี่น้องวันนี้ก็เลยหยิบยกประเด็นในเรื่องนี้มาพูดคุยมาเสวนา พี่น้องท่านใดที่อยากจะฝากข้อคอมเมนต์ก็ฝากได้พี่น้องแต่ว่าให้ใช้ถ้อยคำข้อคอมเมนต์ที่เบาๆนิดนึง พี่น้อง FC ของลุงนนท์เนี่ยอย่าหนักเพราะว่าอะไรถ้าหนักไปนะครับมันก็ ยังไงนะครับทางทหารก็ทหารไทยเรานี่แหละนะครับทหารมาจากไหนทหารก็มาจากประชาชนลูกหลานเรียนรู้ของท่านนั่นแหละ นะครับแต่ก็เข้าใจอยู่ว่าพี่น้อง FC พี่น้องประชาชนส่วนมากเนี่ย นะครับก็ไม่ได้ตำหนิติติง ทางทหารชั้นผู้น้อยนะครับแต่ว่าก็ซัดกันโครมโครมโครมในทหารชั้นผู้ใหญ่อันนี้ก็ว่ากันไปนะครับแต่ก็เอาพอประมาณ นะครับยังไงก็คนไทยด้วยกันอย่างที่เขาบอกว่ารักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะอยู่ภาคไหนไหนก็ไทยด้วยกันเชื้อสายประเพณีไม่มีขีดขั้นเกิดตายทุ่งไทยนั้นทุกคนทุกคนคือไทยประมาณนี้ไหมพี่น้อง ลองเพลงให้ฟังทะเล นะครับพี่สานิสวัสดีครับลุงนนท์สวัสดีครับ วันนี้ลุงนนท์ไปหาหมอได้ยามากระสอบหนึ่งพี่น้อง <laughs> กินเป็นปี แต่ในความเป็นจริง3 เดือนเขานัด3 เดือน นะครับปราศัยหาเสียงอย่างทหาร แค่คำสั่งไม่สั่งก็งงนะครับลุงนนท์ก็งงนะครับงงแล้วก็รู้สึกไม่สบายใจแล้วก็ผิดหวังนะครับถามว่าผิดหวังทำไมเพราะว่าผู้บังคับบัญชาในอดีตในสมัยก่อนเขาไม่ได้เป็นแบบนี้เขากล้าคิดกล้าทำแล้วก็กล้านำกล้าที่จะรับผิดชอบนะครับไม่ว่าจะเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผู้นำเขาเนี่ยเขากล้าตัดสินใจแล้วก็กล้ารับผิดชอบกล้าสั่งให้ลุยกล้าบอกให้บุก กล้าบอกให้ประจันบานนะครับแต่ว่าสมัยนี้ก็อาจจะไปมองเรื่องของผลประโยชน์ ประมาณนี้อันนี้เราก็ว่ากันไปคุณธนพงษ์พวงสวัสดิ์ทำไมยาบ้าไม่หมดจากประเทศไทยครับสงสัยมาก นะครับ คุณธนพงษ์นะครับ อันนี้ก็มีพี่น้องหลายคนหลายท่านก็ส่งข้อความเข้ามาถามลุงนนท์เหมือนกันแต่ว่าลุงนนท์เนี่ยไม่ได้เข้าไปตอบเพราะว่าคอมเมนต์เนี่ยมันเป็นหมื่นๆเป็นแสนๆคอมเมนต์ช่วงนี้นะครับมีทั้งทัวร์ลงทหารมีทั้งคำถามเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับก็จะอาศัยมาตอบ คุณธนพงศ์นะครับตามที่ได้ติดตามข้อมูลข่าวสารก็คงจะรู้ใช่ไหมครับว่า พื้นที่ตะเข็บชายแดนไทยเมียนมาซึ่งอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยนะครับก็เริ่มจากเชียงรายขึ้นมานะครับไล่จากเชียงราย มาทางเชียงใหม่มาทางแม่ฮ่องสอนพวกเนี้ยมันเป็นพื้นที่ของว้าแดงว้าแดงอาชีพของเขาเนี่ยก็คือ ปลูกฝิ่นนะครับซึ่งในอดีตพี่น้องทหารพรานจู่โจมจากชค514ค่ายประตูผาหรือว่าหน่วยชัปเปอร์แล้วก็ชุดควบคุมและประสานงานโครงการ513ค่ายปักธงชัยเขาก็เคยเปิดยุทธการบ้านหินแตกตอนนั้นขุนสาเนี่ยนะครับเขาก็มีชื่อเสียงในเรื่องของการปลูกฝิ่นผลิตเฮโรอีนนะครับแต่ว่ามันไม่ถูกใจทางฝั่งของอเมริกานะครับเขาก็เข้ามาเจรจากับฝ่ายไทยนี่แหละนะครับ ก็เป็นข้อมูลที่ถูกปกปิดจากนั้นเขาก็เปิดรับสมัครหน่วยกล้าตายถามว่าทำไมจึงเปิดรับสมัครหน่วยกล้าตายเพื่ออะไรนะครับเพื่อปฏิบัติภารกิจเข้าไปปราบปรามนะครับ ทำลายพวก1ไร่ฝิ่น2อาคารโรงเรือนที่ เป็นแหล่งผลิตพวกฝิ่นพวกเฮโรอีนต่างๆนะครับแต่ว่าในสมัยนั้นขุนสาเนี่ยเขาก็ไม่ได้อาศัยอยู่ในพื้นที่ประเทศไทยซะทีเดียวนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยเขาอยู่ตามตะเข็บชายแดนไทย ด้าน อำเภอเชียงแสนก็คือสามเหลี่ยมทองคำอำเภอแม่สายขยับขึ้นไป ทางแม่จันสมัยก่อนแม่ฟ้าหลวงเนี่ยยังไม่มีนะครับแม่ฟ้าหลวงเนี่ยมาเกิดทีหลังอำเภอแม่ฟ้าหลวงนี่นะครับซึ่งเป็นของจังหวัดเชียงรายแล้วก็ขยับไปทางท่าตอน อำเภอแม่อายอำเภอฝางอำเภอเชียงดาวอำเภอเวียงแหงพวกนี้ของจังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็ทางชัยปราการ ชัยปราการนี่ก็มาตั้งเป็นอำเภอในยุคหลังนะครับซึ่งขึ้นตรงกับจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็ทางพื้นที่ของแม่ฮ่องสอน สภาพพื้นที่ในแถบนั้นนะคุณธนพงศ์นะครับเป็นพื้นที่ป่าเป็นพื้นที่ภูเขาสูงหน้าหนาวเนี่ยก็หนาวเนี่ยเจ็บก็ไปถึงหัวใจเหมือนกันนะครับเย็นเจี๊ยบพี่น้องนะครับเย็นมากอากาศเนี่ยหนาวมากเพราะว่าเป็นภูเขานี่สูง ภูเขาในประเทศไทยถ้าผมนะครับให้ผมวิเคราะห์เนี่ยนะครับน่าจะสูงที่สุดแล้วแหละ ในพื้นที่ทั่วประเทศไทยเนี่ยนะครับอากาศเขาก็ดีนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการปลูกฝิ่นปลูกยาเสพติดปลูกพวกกัญชาพวกเนี่ยของเขาก็จะดีมากนะครับแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเขาเรียกว่าสิ่งผิดกฎหมายแบบไหนยังไงความต้องการในตลาดโลกเนี่ยมันก็เยอะนะครับเพราะว่า พวกฝิ่นนะครับพวกฝิ่นดิบพวกเนี้ยนะครับมันก็สามารถเป็นเขาเรียกว่า เขาเรียกอะไรพี่น้อง สมุนไพรทางการแพทย์ใช่ไหมเรียกเพราะๆหน่อยก็แล้วกันนะครับอย่างกรณีที่ทหารของเราหรือของทั่วโลกก็แล้วแต่หากเกิดการสู้รบมีการเขาเรียกว่าได้รับบาดเจ็บนะครับถูกยิงหรือ เหยียบกับระเบิดได้รับบาดเจ็บสาหัสอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะใช้ ฝิ่นก็คือมอร์ฟีนนั่นแหละพี่น้องภาษาทางการแพทย์เขาก็เรียกมอร์ฟีนนั่นแหละนะครับก็ผลิตจากพวกฝิ่นพวกเฮโรอีนนี่แหละพี่น้องอันนี้ก็บอกกันตรงๆพูดกันตรงๆนี่แหละนะครับก็ไม่ต้องไป ปิดบังอะไรนะครับเขาก็จะฉีดพวกมอร์ฟินเข้าไปนะครับก็ทำให้เขาเรียกบรรเทาอาการเจ็บปวดเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นะครับในตลาดโลกเขาก็มีความต้องการ ทีนี้คุณธนพงศ์ถามว่ายาม่าไม่หมดนะครับก็มันก็ผลิตจากพวกนี้มันก็มีพวก สารเคมีพวกอะไรเนี่ยก็เข้ามาผสมกันทีนี้แหล่งผลิตในทั่วประเทศไทยเนี่ยจะไปผลิตทางภาคอีสานมันผลิตไม่ได้พี่น้องเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะปลูกฝิ่นได้ใช่ไหมเพราะอากาศมันไม่ดีอากาศมันร้อนในพื้นที่ทางภาคอีสานทางภาคใต้ได้ไหมทางภาคใต้ตั้งแต่แถบจังหวัดประจวบเนี่ยได้นะพี่น้องจังหวัดชุมพรเนี่ยพอได้อยู่เพราะว่าลุงนนท์เคยขึ้นไปลาดตระเวนแล้วก็ไปเจอ ไร่ฝิ่นเนี่ยนะครับเป็น10ไร่เป็น100ไร่นะครับจากนั้นก็ใช้มีดเนี่ยพากันถากถางแล้วก็ตัดทำลายอันนี้เล่าถึงพื้นที่ทางภาคใต้ทางจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ให้พี่น้องได้ฟังทีนี้ทางภาคเหนือเนี่ยอากาศมันดีเพราะอากาศมันดีปุ๊บนะครับ ชาวบ้านเขานะครับไม่ว่าจะเป็นชาวบ้านหรือ ว้าแดงเองก็ช่างนะครับเขาก็ไปปลูกจากนั้นเขาก็ผลิตนะครับเป็นพวกฝิ่นเป็นพวกเฮโรอีนอะไรต่างๆเป็นยาบ้าอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ให้เขาเรียกว่าคอนวอยของเขา ก็เดินลัดเลาะนะครับสะพาย พวกยาเสพติดเนี่ยเดินลัดเลาะเข้าไปในผืนป่าวันดี คืนดีก็ไปเจอกับทหารไทยจากนั้นก็ถูกทหารไทยนะครับเรียกตรวจค้นจับกุมแต่เกิดการยิงปะทะกันก็ทำให้เขาเรียกว่า หน่วยคุ้มกันของกระบวนการยาเสพติดพวกนี้นะครับก็ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตตามที่มีข้อมูลข่าวที่พี่น้องได้ยินได้ทราบกันตลอดมานะครับแหล่งผลิตยาเสพติดรายใหญ่ของโลก <laughs> นะครับก็คืออยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยนี่แหละนะครับมันก็ไม่ใช่เฉพาะว้าแดงว้าแดงเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับพวกยาเสพติดนะครับแต่ว่าทางการไทยทางอเมริกาเนี่ยเขาได้ขึ้นบัญชีดำไว้แล้วว่าว้าแดงเนี่ยนะครับเป็นเขาเรียกว่าชนเผ่า ชนกลุ่มน้อยที่เขาเรียกว่าผลิตยาเสพติดประมาณนี้นะครับแต่ว่าทาง ว้าแดงเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำนะว่าอย่างนั้นแต่ข้อมูลข่าวสารมันเป็นอย่างนั้นแล้วเขาก็ไปโยนให้ทาง กลุ่ม เขาเรียกมูเซอร์ดำใช่ไหมนะครับในพื้นที่แถบ รัชฉานแถบนั้นแหละนะครับก็จะมีเขาเรียกว่าชนกลุ่มน้อยชาติพันธุ์ต่างๆเนี่ยก็หลายเผ่าพันธุ์อยู่ในพื้นที่นะครับก็มีทั้งว้าแดงมีทั้งไทยใหญ่ใช่ไหมมีทั้งมูเซอร์ดำมีทั้งกะเหรี่ยงมีทั้งกะหล่างมีทั้งกะฉินมีทั้งโกก้างประมาณนี้นะครับตามที่พี่น้องได้เห็นเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องสงสัยนะครับเราก็มาฟังดูว่าทางรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะมีการปราบปรามยาเสพติดแบบอย่างเข้มข้นอีกไหม ฟังมันก่อนเหมือนว่า ปีพ.ศ. 2568 เขาจะมีปฏิบัติการใหญ่จะมีงานใหญ่ให้ทำอันนี้เป็นคำพูดของ นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนะครับที่หลบลี้หนีไปอยู่ต่างประเทศจากนั้นก็เดินทางกลับมาที่ไทยนะครับก็เป็นคุณพ่อของนายกรัฐมนตรีอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับ